หากคุณเกิดราศีพิจิก หรือลัคนาราศีพิจิก นี่คือวิดีโอที่คุณต้องดูให้จบ เนื่องจากนะฮะวันนี้ผมจะมาบอกทรัพย์สินอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณในยุคที่โลกสั่นคลอน ทรัพย์สินนะฮะดังต่อไปนี้นะฮะจะเป็นทรัพย์สินที่จะอยู่กับคุณจนวันตาย นะฮะซึ่งมีค่ามากกว่าทองคำบิตคอยน์ไม่ว่าโลกใบนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินใดๆ นะฮะ คุณยังจะมีทรัพย์สินที่มีค่าที่ติดตัวคุณตลอดไป ฉะนั้นนะครับ ก่อนฟังก่อนรับทรัพย์สินอันศักดิ์สิทธิ์นะพิมพ์คำมงคลบวกๆใต้คลิปพร้อมรับทรัพย์สินอันศักดิ์สิทธิ์ คุณเชื่อไหมนะฮะทุกคนบนโลกนี้เคยตายมาแล้วทั้งนั้นไม่ใช่การตายทางกาย แต่คือการตายจากความฝัน ตายจากความหวัง ตายจากความรู้สึกอยากมีชีวิตอยู่ บางคนตายแล้วไม่เคยลุกขึ้นอีก แต่มีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เพียงแต่ลุกขึ้นได้ แต่กลับแข็งแกร่งกว่าเดิม คนกลุ่มนั้นนั่นคือชาวราศีพิจิก ถ้าคุณเคยถูกหักหลัง ถ้าคุณเคยถูกทำลาย ถ้าคุณเคยรู้สึกหมดศรัทธาในชีวิต แต่วันนี้นะฮะคุณยังยืนอยู่ได้ ขอให้คุณจำไว้นะฮะคุณเกิดมาเพื่อเป็นตำนาน ฉะนั้นนะครับ โลกนี้มีผู้นำมากมาย แต่มีผู้นำไม่กี่คนที่รู้ว่าความเจ็บปวดคือครูที่แท้จริง โลกนี้มีนักพูดนับล้าน แต่มีไม่เพียงกี่คนที่พูดด้วยหัวใจของคนที่เคยตายมาแล้ว โลกมีนักสอนเต็มไปหมด แต่มีไม่กี่คนที่กล้าสอนด้วยประสบการณ์จริงจากความมืดที่เคยผ่าน และคุณชาวพิจิกนะฮะคือคนแบบนั้นอันนั้นนะครับราศีพิจิกเนี่ยนะฮะเป็นราศีที่ 8 ในจักรราศีทางพระเวท ธาตุน้ำลึกเป็นน้ำที่นิ่งนะฮะแต่มหาศาล เจ้าเรือนคือดาวพระอังคารดาวนักรบผู้ทนไฟได้และกลายเป็นไฟได้เอง สัญลักษณ์เป็นแมงป่องนะฮะไม่ได้มีแค่พิษแต่มีภูมิต้านทาน คุณยังถูกสร้างมาเพื่อรู้จัก กับความเจ็บ และเอาชนะมัน ไม่ใช่เพื่อเอาตัวรอดแต่เพื่อเข้าใจความเจ็บของคนทั้งโลก และแปรเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลัง ฉะนั้นนะครับทรัพย์สินอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีพิจิกนะฮะฟังให้ดี นะฮะ ก่อนรับทรัพย์สินอันศักดิ์สิทธิ์พิมพ์คำว่าสาธุด้วยนะฮะแล้วขอให้ คุณรักษาสิ่งนี้นะฮะบางทีเนี่ยมันจะถูกปิดบังจากสภาพแวดล้อมนะให้คุณไปรักษามันไว้ ทรัพย์สินแรกคือพลังแห่งการตายแล้วเกิดใหม่ คุณไม่กลัวการล้ม คุณล้มดีกว่าคนอื่น เพราะคุณรู้ว่าทุกการล้มคือการปลดเปลือกที่ไม่จำเป็น คุณกล้าตายเพื่อจะกลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ธุรกิจที่เหมาะสมนี่ยกตัวอย่างจากทรัพย์สินตรงนี้พลังแห่งการตายแล้วเกิดใหม่ การ rebrand นะฮะธุรกิจพลิกชีวิตเช่น reset สุขภาพนะฮะ reset ธุรกิจนะฮะ mentor คนสอนคนที่ล้มให้ลุกอย่างสง่าสองพลังแห่งการอ่านพลังคน นะฮะอันนี้คือทรัพย์สินที่สองนะฮะคุณไม่ได้ฟังแค่คำพูดแต่คุณอ่านจิตใต้สำนึกของคนได้ นี่คือเหตุผลที่คุณมักเดาได้ว่าใครกำลังโกหกและใครซ่อนอะไรบางอย่างไว้ และคุณไม่ตัดสินแต่คุณเข้าใจลึกกว่าคนอื่นหลายพันเท่า ยกตัวอย่างธุรกิจจากการอ่านพลังคนได้นะฮะที่เหมาะสมก็คือนักบำบัดนักพลังงานโค้ชจิตวิญญาณนักวิเคราะห์พฤติกรรมนักเล่าเรื่องนักสื่อสารเชิงลึก อันนี้ไปคิดเอาแค่ยกตัวอย่างนะ สามพลังแห่งการฟื้นคืนคนอื่น คุณไม่ได้แค่ฟื้นฟูตัวเอง คุณยังปลุกไฟในหัวใจคนอื่นโดยไม่ต้องพูดเยอะแค่คุณอยู่ คุณก็รู้สึกว่าชีวิตมีความหมายขึ้น ธุรกิจที่เหมาะสมในทรัพย์สินที่3ตรงนี้นะพลังฟื้นคืนคอร์สบำบัด การฟื้นฟูจิตวิญญาณนะโค้ชที่ช่วยคนค้นพบคุณค่าในตัวเอง ทรัพย์สินที่4นั่นคือพลังแห่งความลึกที่ไม่มีใครกล้าดิ่งเท่าคุณคนส่วนใหญ่นะฮะกลัวความลึกแต่คุณชอบดำน้ำลงไปดูทุกแผล เพราะคุณรู้ว่าถ้ากล้าดูบาดแผล ก็กล้าหายจากมันได้ ธุรกิจที่เหมาะสมก็คือพวก นักสร้างคอนเทนต์แบบ เป็นสายบำบัดความสัมพันธ์บาดแผลในใจอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็ลองไปนึกดูนะ5พลังเยียวยาโลก ทรัพย์สินนี้นะฮะโลกวันนี้นะฮะเต็มไปด้วยบาดแผลซ่อนเร้นความสัมพันธ์ที่ไม่สมบูรณ์ ชีวิตที่ดูเหมือนสำเร็จแต่คนข้างในเจ็บลึกและคุณคือคนที่โลกต้องการเพราะคุณไม่ใช่คนให้กำลังใจ แต่คุณกล้าพาเขาเผชิญหน้า กับบาดแผลจริง และปลดปล่อยเขาจากความเจ็บนั้นนะฮะตัวอย่างจริงนะผมดูดวงคนมาค่อนข้างเยอะบางคนนะฮะเป็นผู้หญิงราศีพิจิกที่ครั้งหนึ่งเคยหมดตัวจากการโดนโกงแต่กลับพลิกชีวิตด้วยการเปิดคอร์สบำบัดจิตให้คนทั่วไป บางคนเป็นพ่อค้าออนไลน์ที่เป็นราศีพิจิกเนี่ยนะฮะที่เคยถูก ดูถูกเนี่ยว่าแบบไม่มีอนาคต นะแต่วันนี้เขากลายเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ระดับประเทศก็มี บางคนเป็นนักพูดราศีพิจิกที่เล่าเรื่อง dark ที่สุดในชีวิตตัวเองและช่วยคนที่กำลังจะฆ่าตัวตายลุกขึ้นมาใช้ชีวิตใหม่ บางคนเคยผิดหวังเลิกราหย่าร้างนะฮะ แตกแยกครอบครัวแตกแยกกลับฟื้นคืนชีวิตใหม่ได้พบรักใหม่ที่ดีกว่าเก่า ชาวราศีพิจิกเอ๋ยนะฮะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่แค่ครึ่งชีวิตคุณเกิดมาเพื่อตายทั้งเป็นและเกิดใหม่อย่างเต็มพลัง โลกไม่ได้ต้องการคนดังคนใหม่แต่ต้องการคนจริงคนที่กล้าลงไปในความมืดและกลับขึ้นมาพร้อมไฟในใจที่แท้จริง คุณคือคนแบบนั้น คุณคือผู้สร้างโลกใหม่ จากเศษซากของความเจ็บ คุณคือผู้สร้างแสงจากเถ้าถ่านของความตาย คุณคือราศีพิจิกเจ้าของทรัพย์สินศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในจักรวาล พลังฟื้นคืนคนทั้งโลกจากความตายทางจิตวิญญาณ คุณคือผู้ปลุกชีวิตใหม่ในวันที่โลกไร้ความหวัง คุณคือราศีพิจิกผู้ถือพลังการเปลี่ยนความตายให้กลายเป็นแสงสว่าง ชาวราศีพิจิก ยังมีอีก2ทรัพย์สินที่ผมไม่ได้พูดถึงนั่นคือสุขภาพของคุณ นะครับ คุณเกิดภพมรณะพยายามรักษาสุขภาพให้ดี ถ้าคุณมีสุขภาพดี คุณก็สามารถสร้างทรัพย์สินต่างๆนะฮะ ออกมาดีได้ และอีกอย่างหนึ่งนั่นคือเพื่อน ถ้าคุณมีเพื่อนที่ดี นะฮะ ก็จะเป็นทรัพย์สินอันมีค่า บางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจนะราศีพิจิกคำว่าเพื่อนเนี่ยต้องดูให้ดี เพื่อนเป็นทรัพย์สินที่ด้อยมูลค่าคุณไหมเวลาไปปรึกษาอะไรมันอย่างเงี้ย แล้วมักได้คำลบๆจากเขามาอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นทรัพย์สินที่ด้อยมูลค่า อันนี้ก็ลองไปดูว่าเรามีทรัพย์สินมีเพื่อนมากเนี่ยเป็นเพื่อนที่มีมูลค่าไหมนะเพิ่มมูลค่าให้กับเราไหมนะครับอันนั้นก็ไปดูนะครับอันนั้นชาวราศีพิจิก นะครับ ก็อย่าลืมไปรักษาทรัพย์สินอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณไว้ ไม่ว่าจะเกิดสงครามการค้า เกิดสงครามโลกหรือเกิดสิ่งใด ๆ ทรัพย์สินตรงนี้ถ้าคุณไปหล่อเลี้ยงให้มัน มากขึ้น คุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งที่สุดเลย นี่คือสิ่งที่จักรวาลมอบให้คุณมาตั้งแต่คุณเกิด จนถึงก่อนคุณตาย ไม่ใช่บิตคอยน์ไม่ใช่ทองคำคือช่วงนี้นะฮะมันมีพวกสงครามการค้า ทองคำผันผวน ค่าเงินผันผวน เศรษฐกิจโลกไม่นิ่ง โรงงานปิดนะฮะชีวิตมันต่อไปเนี่ยนะฮะไม่มีอะไรแน่นอนอีกต่อไป นอกจากการที่เรามีการวางแผนชีวิตที่แม่นยำเราจะใช้อะไรล่ะในการวางแผนชีวิตที่แม่นยำและหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในยุคนี้นะฮะมีมากว่า 5,000 ปีแล้ว นั่นคือโหราศาสตร์ ไม่ใช่แค่เพื่อจะมาตอบว่าชีวิตจะดีหรือไม่ดีนะโหราศาสตร์เป็นศาสตร์ในการอุปมาอุปไมยดวงดาวมาอ่านชีวิตเป็นแผนที่ชีวิตวางแผนว่าเราควรทำอะไรเมื่อไหร่ทำอย่างไรจึงไม่พลาด นะครับคือผมจะเล่าให้ฟังผมเริ่มพยากรณ์ดวงชะตาเป็นตั้งแต่อายุ 12 วันทุกวันนี้เป็นนักพยากรณ์มืออาชีพนะครับ ซึ่งแต่ก่อนก็ดูเล่นๆกับให้กับเพื่อนแล้วเพื่อนมันแขนหักจริงอะ ทายดวงครั้งแรกอะนะฮะผมศึกษามาจากคุณพ่อตั้งแต่เด็ก คือผมดูดวงมาเป็นหมื่นดวงนะอันนี้รวมกับดูเล่นๆด้วยนะครับแล้วก็หนึ่งในเคสที่ผมไม่มีวันลืมเนี่ยมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขามาจองคิวดูกับผมใหม่แล้วเขาก็บอกเรื่องราวของเขาแต่ก่อนเขาแบบแฝงตัวเขาบอกคล้ายๆว่าโทรมาเขาบอกแค่วันเดือนปีเกิดแล้วผมทายเขาแบบเสียหายหมดผมทายเขาไป32ข้อเขาบอกว่าเกิดขึ้นจริงเลยทั้งหมด31ข้อไม่เกิดอยู่ข้อเดียว คือชีวิตเธอเนี่ย บอกว่าตอนอายุ30ปีเนี่ยมีเงินเป็นพันล้านทรัพย์สินทุกอย่างเนี่ยเป็นพันๆล้านแต่เธอมาวิบัติตอนอายุ39นะฮะซึ่งตรงตามที่ผมทำนายทุกอย่าง นะทำให้เธอแบบเชื่อเรื่องนี้มากก็เลยกลับมาดูแล้วก็โทรมาเหมือนแบบเสียงสั่นแล้วก็บอกว่าน่าจะเชื่ออาจารย์ตั้งแต่แรกจะได้วางแผนถูกจะเชื่ออาจารย์ตั้งแต่แรกจะได้วางแผนถูก เพราะนั้นคุณเห็นไหมเขามีเป็นพันล้านก็ยังหมดเพราะนั้นคุณต้องมีศาสตร์ในการ วางแผนชีวิตนั่นคือโหราศาสตร์ในคอร์สนี้นะผมมีคอร์สออนไลน์คอร์สหนึ่งที่ชื่อว่าโหราศาสตร์ประยุกต์จากคนที่ไม่มีความรู้เลยนะจนพยากรณ์ดวงได้นับจากศูนย์เลยคือมีลูกศิษย์ผมเนี่ยหลายคนนะที่เขาไปเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพหรือบางคนเนี่ย เป็นหมอเป็นแพทย์ก็มีเขาเรียนไปเพื่อเป็นแนวทางบางคนเป็นนักลงทุนนะฮะคือเป็นแนวทางอันนี้รุ่น5มีผู้เรียนกว่า100คนแล้วนะรุ่น5เนี่ยนะครับฉะนั้น ห้ามพลาด คือคอร์สเนี้ย บางท่านนะ เป็นลูกศิษย์ผมมีแฟนมีสามีเนี่ยที่ต่างประเทศตอนแรกเขาก็ทำงานประจำแหละ แต่ทีเนี้ยเขาเรียนไปเพื่อเป็นแผนที่เฉยแต่เขาไปดูดวงเล่นๆให้ญาติตอนแรกให้ญาติให้เพื่อนร่วมงานให้เพื่อนฝูงแล้วทีเนี้ยมันแม่นแล้วเขาก็ปากต่อปากเขาก็เลยลองเก็บค่าครูหลักร้อย พอมันผ่านไป1 ปีเนี่ยเขาก็ติดต่อมาบอกอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่ารายได้เขามันโตเลยกลายเป็นเดือนละเฉียดแสนก็มี นะจนต้องลาออกจากงานประจำอย่างเงี้ยนั่นแหละถ้าคุณรู้จริงนะผมแนะนำให้คุณเรียนจากผู้มีประสบการณ์อย่างผมศึกษามาตั้งแต่อายุ12ผมก็จะกลั่นกรองเอาเฉพาะที่ใช้ได้จริง นะฮะผมทำเป็นวิดีโอเป็นตอนๆสั้นๆไม่เข้าใจตรงไหนพิมพ์ถามใต้วิดีโอผมจะตอบคุณเหมือนเรียนตัวต่อตัวเลยนะครับผมตอบเองฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่แค่สอนดูดวงแต่มันคือบทเรียนชีวิตที่เปลี่ยนทิศทางอนาคตของคุณเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่คุณเปิดอ่านแล้วอยากเปลี่ยนตัวเองแต่ครั้งนี้คุณไม่ได้แค่อ่านนะแต่คุณจะมองเห็นเส้นทางตัวเองได้ด้วย มือของคุณฉะนั้น ผมจะเอาเนี่ยเขาไลน์มาบอกผมก็จะเก็บไว้เนี่ยหลายท่านนะขอบคุณค่ะอาจารย์หนูเริ่มดูดวงเป็นดูให้ญาติเพื่อนคนรอบตัวทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่นมากไม่คิดว่าคอร์สออนไลน์จะสอนละเอียดขนาดนี้อาจารย์มาตอบเองด้วยตอนนี้หนูมีรายได้เสริมจากการดูดวงและได้ช่วยเหลือคนที่รักด้วยผมเรียนไปแค่เดือนเดียวก็สามารถอ่านพื้นดวงทำนายอนาคตได้เลยครับก็ อันนี้ก็คือถ้าคุณอยากเรียนนะฮะไม่ต้องเอาไปเป็นอาชีพก็ได้นะฮะเอาไปเป็นแผนที่อย่างเงี้ยนะฮะว่าจะลงทุนตอนไหนทำอะไรดีอย่างเงี้ยอันนี้คือเหมาะมากไม่ต้องให้คนอื่นอุปมาอุปไมยดวงดาวให้คุณคุณอุปมาอุปไมยแปลดาวเองเลยเจ๋งกว่าฉะนั้น โลกยุคนี้นะฮะคนรู้อนาคตจะได้เปรียบผู้อื่น เรียนเถอะ ในคอร์สโหราศาสตร์ออนไลน์ที่ชื่อว่าคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์นะฮะผมซอยเป็นตอนๆสั้นๆ เริ่มจากศูนย์ ได้ทุกคนในคอร์สนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษจาก 30,000 บาทเหลือเพียง 3,999 บาทบางท่านเสียมา 30,000 นะคอร์สนี้นะอันนี้คุณดูวิดีโอนี้คุณยังได้โปรผมขยายเวลาให้